อ่าสวัสดีครับ วันที่สองสวราช
กินข้าวครับ
วันนี้ได้อะไรมากิน
ครับ ได้คุณทอดกุนเชียงครับผมแล้วก็ พรีเมียมครับแกงเห็ดเผาะ
อันนี้แกงเองเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห
แกงเองกินเองเลยครับตอนนี้ทอดกุนเชียงแม่ทอดให้ครับ
เหรอ
ใช่ครับ
สุดยอด
ตอนนี้ทอดกุนเชียงวันนี้มีข้าวเหนียวแกงเห็ดเผาะแล้วก็ทอดกุนเชียงครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวครูจะขอชิมด้วยนะ
โอเคครับ
วันนี้เป็นวันที่สองนะครับที่
วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ
นักเรียนห่อข้าวมากินเองนะครับ ก็ห่อมาทุกวันใช่ไหม
ผมมาทุกวันครับ
เนี่ยนี่ครับ อันนี้เป็นกุนเชียง ทำเองเหรอ
ทำเองครับ
โอ้โหเห็ดเห็ดเผาะ
กุนเชียงแม่ทอดแต่ว่าตัวนี้ทำเองครับ
อันนี้เห็ดเผาะนี้ทุกวันนี้โลเท่าไหร่
โลละสองร้อยห้าสิบครับ
อ๋อมัน
ถึงสามร้อยถ้าอ่อน
มันมันลงแล้วใช่ไหมราคา
ใช่ครับลงแล้ว
ข้าวล่ะ ข้าวนึ่งเอง
นึ่งเองเหมือนเดิมครับ
สุดยอดครับ นี่แหละครับก็คือ ตัวอย่างของนักเรียนที่ห่อข้าวมากินเองนะครับ แล้วแต่ความสะดวกเนาะสวราช
ครับ
เราเราไม่ได้ว่าว่า จะให้ห่อกันทุกคน แล้วแต่ความสะดวกของใครมัน
ใช่ครับ
ใครที่สะดวกห่อก็ห่อใครที่ไม่สะดวกห่อก็
ใช่ ก็ไม่ต้องห่อ
ไม่ต้องห่อ แต่เราสะดวกแบบนี้
ใช่
เราคิดว่าแบบนี้มัน
ดี
มันดีนะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้ที่จะต้องช่วยเหลือนะครับ ค่าใช้จ่ายของครอบครัวนะครับ ลดภาระค่าใช้จ่ายให้ลดน้อยลง ขึ้นอยู่กับความสะดวกและความพร้อมของแต่ละคนนะครับ ใครที่สะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับ เราไม่ได้บังคับนะครับ แต่อันนี้ก็คือมายกตัวอย่างให้ดูว่า ในยุคนี้ยังมียังเห็นอยู่ว่ามีนักเรียนที่ห่อข้าวมานะครับ โอเคครับสวราช